สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเอ้ยตอนนี้อยู่ในรถเด้อเนาะ
เอา
กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาซื้อของอะไรซื้อของอยู่ตลาดเซโน
สบายดีสวัสดี เอฟซีเบิดทุกผู้ทุกคนครับ
ตลาดเซโนจะไปซื้อของให้ไผกะยังบ่เสลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
มันก็โพดแท้นี่
อะไร
วิวบ่ฮอดฮอดสามร้อย
ใจวิวจิตแย่พี่น้องเอ้ยบอกตรงๆเลยแย่เดือนนี้นะ
จ้า เบิ่ง เบิ่งคลิปยาวๆให้แหน่เด้อเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่
อืม
วิวบ่ดีก็เบิ่งคลิปยาวๆให้แหน่พี่น้องเอ้ย
บ่ดีก็เบิ่งให้จบให้เนาะ
เบิ่งให้จบคลิปให้แหน่
เบิ่งให้จบคลิปบอกขามโฆษณาเพราะว่าแย่ได้เฮาราคาใช้จ่ายหลายเพราะว่าส่งลูกเฮียนเด้ค่าเทอมค่าเทอมลูกเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่ก็
เออ
<laughs> เจ้าก็เจ้าก็หัวคนข่อยเท่าไหร่ก็เงินบาท
แม่น เงินบาทก็เดือนละ
ค่าเทอมขึ้นอีกเลยได้พี่น้องเดือนนี้นะจากที่สามแสนหาก็ขึ้นมาสี่แสน
เดือนละลูกชายก็เดือนละเจ็ดแปดร้อยนี่แหละ
แปดร้อยเนาะเดือนละแปดร้อย
ประมาณแปดร้อยบาท ของบักฮำลูกนะ
ส่วนมาลูกสาวนี่
ห้อยเอื้อยมันก็กลัวแล้วเห็นเนาะ
เอื้อยละกลัวแต่ว่าไม่ได้เสียค่าเทอมดอกค่ากิน
เสลยก็ได้รายได้ YouTube บ่าวลาวต่อเดือนนี้มามื้อฮอดมื้อนี้ก็ได้ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ข่อย
ได้ร้อยหนึ่งนะ
ข่อยหาสิบ
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมาฮอดมื้อนี้วันที่วันที่สิบเอ็ดนี่ก็ได้ร้อยหนึ่งร้อยเหรียญนะร้อยดอลลาร์
หาสิบหรือเศร้าเลยนะข่อยตายเลย
จ้าแต่เก่าบ่ได้เป็นแนวนี้
ตายตายตายเย่พี่น้องเบิ่งวิวโลดเบิ่งวิวโลดวิวดำร้อยสองร้อยนี่เนาะ
แม่น
ไปถ่ายเมื่อวานนี่ก็แทบสิบ่เหลือหยังเลยแบบบ่ได้เอาขาน้ำเมืองน้ำมันไปบักไกลๆหนึ่ง
เดือนละร้อย
วิวละร้อยสองวิวก็สองร้อยอ่า
สิครึ่งเดือนแล้วก็ได้ร้อยหนึ่งเดือนนี้ยังบ่เกินสองร้อยอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่เกินสองร้อยเหรียญอยู่
ใครอยู่จะหดสองร้อยสองร้อยก็สิได้แต่บัตรเติมเงิน
ค่าน้ำมันก็บ่พอ
ค่าน้ำมันบ่พอ
อันนี้ว่าตรงๆเด้อค่าน้ำมันรถบ่ได้พอได้สองร้อยเหรียญน่ะ
บ่พอแล้วสามสองมื้อเฮาก็ห้าแสนคิดเบิ่งหันแหละ
อ่าสองหมื่นห้าแสน สองหมื่นห้าแสนกีบ
สี่มื้อก็ล้านหนึ่งล้านหนึ่งมันก็เท่าไหร่พันปลายบ่หรือสองพัน
ล้านหนึ่งก็
สองพัน
<coughs> ล้านหนึ่งกับพันพันปลาย
พันแปดบ่
พันแปดล้านหนึ่งพันแปดเพราะว่าร้อยเหรียญนี่ตอนนี้สิตกอยู่ประมาณสองล้านบ่เกินสองล้านหนึ่งแสนกีบต่อร้อยดอลลาร์เด้อคิดเอาส่ำนั่นแหละแล้วเราเติมน้ำมันน่ะสองหมื่นห้าแสน
พันแปด
สองหมื่นห้าแสน สี่มื้อล้านหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งบ่ได้กุ้มได้ล้านหนึ่งนะบ่ได้กุ้มได้อาทิตย์หนึ่ง
กลุ่มแล้วเฮาเฮาเดินทางไกลเด้เฮาบ่แม่นเฮาไปไกลเฮาไปไกล
เฉพาะค่าน้ำมันเด้อนี่เด้อบ่ได้ไล่ค่าอยู่ค่ากินค่าซ่อมมาหลอกบำหลอกบำรุงรถบ่ได้ไล่ได้นี่นะ
ค่าค่ากินเด้อบัดนี้
ค่ากินก็บ่ได้ไล่ได้บ่ได้ไล่รวมนะฮะนี่แหละ
ค่ากินก็แบบคันเฮาเฮาประหยัดสุดได้นี่คือแบบเฮาถือข้าวใส่แบบถือข้าวบางมื้อก็เห็นกับมีกับข้าวก็เอาไปกินพี่น้องเอ้ย
นี่แหละให้คิดเบิ่งการเป็นยูทูบเบอร์สายบุญว่าเขามีค่าใช้จ่ายหยังแหน่ เอฟ ซี บางคนบัดสิบ่ฮู้ว่าเอ้ยพวกเป็นสายบุญนี่เขามีอยู่แล้วอย่างสั้นอย่างซี่เขาบ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยังดอกเออมีแต่เฮากันว่าฝากเงินช่วยเหลือเขาก็ฝากไปแบบเอ่อพอดีพอดีเลยค่าของค่าหยังให้เขาก็ซื้อไปให้อิหยังประมาณนี้คันคิดแบบนั้นคิดผิดพี่น้องเอ้ยเพราะเฮามันต้องมีค่าอยู่ค่ากินค่าเดินต่อเดินทางเติมน้ำเมืองน้ำมันแห่งดีรถใหญ่นี่
เอาย่างไปบ่ได้ได้ <laughs>
แห่งดีรถใหญ่นี่แห่งเปลือง
ค่าใช้จ่ายหลาย
อืม
ค่ารถมอไซค์ก็ซ้ำหนึ่งรถใหญ่ก็ซ้ำหนึ่ง
แต่วิวก็บ่ดีอีกแน่นี่แห่งคักแห่งบวกเข้าไปอีก
อ่า จุกนะเดือนนี้
และถ้าว่าดวงบ่ดีอีกอ่ารถพังรถเพมาอีกมันแห่งจอดเข้าไปอีกนะประมาณนั้นสาธุให้รถเป็นหยังอะไรก็ดีปะลงลง
ให้ค้ำให้คูณไปซื้อของปะ
ให้ค้ำให้คูณเนาะไปไป
นั่งเว้าอยู่ได้ว่าสี่นาทีเลย
ไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของให้ยอดวิวปังๆอ่าคลิปนี้หลายคนหลายคนก็สิคิดบ่ถึงเด้อว่าเฮาสิซื้อของเงิน
แม่น ว่า ไปหายไฟ
ไปให้ผู้ใดแล้วก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเนาะเว้าชื่อผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
อ่ะ
อ่าเจซ่อนกินอ่าแนนอุดรรีสอร์ทจังหวัดร้อยเอ็ด
แนนอุดร มาอีกแล้ว
ฝากเงินมาแปดร้อยบาทเนาะฝากเงินมาแปดร้อยบาทนั่นนี่เนาะ
ก็ก็สิสิจำได้อีกดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ซอยมาหลาย
แม่นแล้วก็น้องสายลุงเอ่อน้องสายลุงอันนี้ก็สิว่าออกไปสื่อไปเลยเพราะว่า
พี่น้อง น้องสายลุงนี่ที่ซอย
อ่าน้อง ที่ซอยนางแดงบ่าวแตง
นางแดงมาหลายเถื่อ
น้องสายลุงนี่ก็ฝากเงินมาจำนวนอันนี้บ่าวลาวเว้าไปเลย หกพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะจำนวน หกพัน บาทไทย หกพัน บาทนี่คาดว่าหักค่าทำออกธรรมเนียมออกไปก็ร้อยหนึ่งแล้ว
บ่ฮอด
ร้อยยี่สิบบาทเนาะ
ก็บ่ได้เต็มหกพัน
ก็บ่เต็ม หกพัน อิหยังประมาณนี้เนาะ
หมื่นละสองร้อยคิดเอาหั่นแหละพี่น้อง
แต่น้องสายลุงนี่เพิ่นบอกแล้วว่าเพราะว่ามีรายการออเดอร์แล้วสิออเดอร์ของที่สิซื้อแล้วเนาะแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งไปมอบให้เขาเอ่อเหลือจากนั้นเพิ่นก็ซอยเป็นค่าน้ำเมืองน้ำมันบ่าวลาวอิหยังประมาณนี้เนาะแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเหลือส่ำใดเนาะให้มันเหลือในเงินจำนวนนั้นก่อนให้มันเหลือค่าของ
แม่น ให้เหลือค่าของที่เพิ่นให้ซื้อ
อ่าเหลือค่าของแล้วก็เหลือ
คันบ่เหลือก็
จากเงินที่สิไปเงินสดไปมอบให้เขาอีกต่างหาก
แม่น เงินสด
คันบ่เหลือก็คือบ่ได้
เงินสดพันหนึ่งบ่
เงินสดพันหนึ่ง
หนึ่งพัน
เงินสดให้มอบให้เขานี่ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ซื้อของ
แล้วก็ซื้อของอีกต่างหากไปเบิ่งนำกันว่าสิได้พี่ซังแน่
แม่น
สิเบิดเท่าใด
แม่นไป
เนาะไป
ของอยู่ของกินก็หลายเด้อ มันจะเป็นร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้า มันได้ไข่นะนี่นี่แล้วว่านั่นกว่าหมู่
หือ
เขาว่าไข่
เอาอยู่นี่บ่
พูดถึงก็อยู่นี่แหละว่ามันอันนั้นกว่าหมู่หากให้ไปเอาบอนเดียวก็ไปเอา <coughs> โอ้หนาวอากาศหนาวเย็นอะไรมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทั้งปากห้อมน่ะขี้หลายอันจะซื้อ
เอออันนี้ว่าทางอันตัวปากใหญ่เนาะอันนี้
ปากใหญ่ส่วนมากเขาบ่ค่อยใส่กันดอกปากหอมนะ
หาดนี่น่าสิเป็นหาด
หาดอีหยัง
เอาอย่างนี้ได้สอง
เอายังได้ซอยละโตได้นะเออถามซื่อๆมาเบิ่งสุดเด็กหน่อย
นี่นะนี่
มาเบิ่งยังบ่ได้ขาย
ซ้ำนี่แล้วว่ะ
นี่
ยังบ่ได้ขายจักสุดมื้อนี้
นี่ซ้ำนี่
ซ้ำนั่นซะบ่
อ่ะ
สุดแน่ได้นี่นะ
อันนี้ฮะ แบบนี้ฮะแสนหนึ่งก็มีหลายราคา
แสนหนึ่ง
เออแบบนี้ได้ซะ
ใช่แบบนี้เจ็ดสิบห้าพัน
ก็เอาอะไรก็เอาลายสี
เขาเบิ่งบ่
อ่ะ
แบบนี้ก็อันนี้มันก็ใส่ได้แล้วว่ามัน
ได้
เด็กน้อยสองปีปลาย
สองปีปลายตัวนี้ฮะ
ลดเด้อ
เออรถเราไปขายแพง
เอาอัน
ตัวนี้บ่
พอดีใส่ได้บ่วะ
อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็
ไหนบ่
เออเอาโลดอันใหญ่
นี่ คันอยู่นี่แหละปีปลายแล้วก็นี้ดินี่นี่ใหญ่ใหญ่กว่าปะก็เป็นน้องข่อยใส่กั้งอะไรข่อยใส่กั้งใหญ่แล้วมันก็ยืด
บ่
เสื้อบ่
จักสุดเลยนะ
บ่ตัวนี้ข่อยเอาลงมาให้จะเบิ่งเอาบ่นั่นน่ะหนึ่งสองสามสี่
สี่
ตัวนี้เอาบ่ตัวนี้เป็นหาตัวนี้ขายแสนสิบเอาไหลเก้าสิบสำหรับตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เจ็ดห้าเจ็ดสิบ
อ่ะ บ่ฮักใจจำนวนคือกันเบิดวะคิดออกบ่พี่น้องว่าสิซื้อให้ไผคือมีสุดเด็กน้อยฮะ
นี่แต่ชุดเด็กน้อย
มีแต่สุดเด็กน้อย
สำตัวนี้
อ๋อกูจับกล้องนี่
สำกับตัวนี้
เอ้าตรงได้นี่คือว่าคนอย่างหลายอยู่ตัดภาพมาบัดนี้ไม่มีคนซะแล้ว
ได้นี่บ่
ทางหน้านี่สิเป็นร้านแปลงโทรทัศน์ แปลงโทรทัศน์ แปลงทีวี ตู้เย็น เนาะหลักๆก็โทรทัศน์แล้วก็ขายจานนำ จานดาวเทียม
ได้เป็นหยัง
อืม ใช้ได้อยู่ดอก
เบิ่งทุกคลิปเด้ ไปเบิ่งเบิ่งกดใจให้จะจะเอาลงน้ำแจ้งเตือนเลย
เบิ่งบ่
ตั้งแต่มือขยางช่องเขามีสองช่องเหรอช่องนี้ค่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดบ่ใส่ไปของมาซื้อของในตลาดในซื้อของนั่นซื้อของนั่นจ้ะ
บ่ช่องนั้นที่สานะ
เด้คอยลง
ค่อยค่อยเบิ่งที่โต๊ะอันเจ้าบอกค่อย
เสื้อผู้เฒ่า เขี้ยวหมากปากดำปากแดงคือใส่ตัวนี้เนาะ อันผู้เฒ่า เสื้อใส่หน้าร้อนพี่น้องเอ้ยแฟชั่นหน้าร้อนสิเป็นตัวนี้ เอ้ยเสื้อมากะล่องกะแหล่งแฟชั่นหน้าหนาวตัวนี้เนาะหน้าหนาวหน้าร้อน
เอาไปเสือหนาวให้เนาะตามตามที่ผู้ใหญ่ต้องการ
อืม ถุงเท้าเด็ก ถุงเท้า ถุงน่อง
เอาบ่
หมวก เอาไปเลยมึงดูถุงใส่เสื้อผ้าคนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้แล้วว่าถุงอิหยังนี่ถือถุงดำไปจังแต่มันถุงเสื้อผ้า
ใส่ถุงขาวมันสิได้หลายถุง
อืมอันนี้สิเป็นร้านประจำเนาะเป็นร้านประจำ
ซื้อหลายๆเทื่อ
ซื้อหลายเทื่อแล้ว
อืม
บ่บ่มีปฏิทินนำบ่
โอ้ยร้านนี้นี่บ่มีดอกเป็นร้านประจำ
ไปพี่น้องไปต่อ ไปซื้อของกินบัดเสื้อผ้าได้แล้ว เจอ จังแม่นลาย
เป็นหัวใจ ลายหัวใจ
ติดเอาบ่วะ ติดเอาเลยของแท้
ของแท้ว่า
ติดเอาก็ได้
เบิดเท่าได้ก่อนที่นี่
สามแสนปลาย
สามแสนกว่า เออสี่แสนเลย
ฮะขนมแล้วขนมปังก็มีหั่นน่ะเป็นเหรอ
เออแบบนี้
อ่ะ
แบบนี้บ่
อ่ะ อืม เด็กน้อยมันมากินเนี่ยมันนม
อืมเขามากินนั่นเลยเนาะ
เออ มีใส
นี่แหละสามแพ็ค รถเลือกยากนะ
บ่ที่เจ้าใส่ประเด็นก็ได้ถุงหนึ่งนี่
ใส่
นี่นี่
อันนี้
อ่า
นี่บ่
เออเท่าไหร่
นั่นแหละ บ่ แม่ค้า แม่นี่นะเท่าไร บ่อันนี้ถุงหนึ่ง อันนี้ได้สัก
เอาเท่านี้นะเชียว
เนาะ
มากินเหิงเด้
ไปคนละอย่าง
อ่ะ
โอ้ก็กินว่าอาหารบ่
เออ ตั้งไข่ เป็นนัวไปยิ้มมาแล้ว
เป็นไปทางใดเฮา
เป็นนัวเข้าไปนี่
ไปทางนั้นดีกว่า
เออปะ
ไข่ เฮ้ยมาม่าอย่างละแพ็ค
สั่งลงมาแล้วเลย ไข่สามเตะให้เขาแยกเด้อ เขาจะอันนั้นบอกแล้วบอก
นัวชาวถุงเด้อ
ขายดีเนาะฮะ ฮะ หัวปิ่นบ่ ได้แล้วเนาะ
รอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักกว่าจ้ะ
หัวปิ่นอาจารย์ลูกน้อง เอาว่างนี่ก็ได้แต่ว่าบ่ แต่ละมือหัวปิ่นหัวปั่น ถามดูหาดีมอมีอยู่บ่ดีมอ มันแก๊สน่ะได้ว่าเท่านี้ ขอเดี๋ยวหาคือบ่เห็นเนาะ มี
ปลาก็มีแต่ขวดหน่อยเนาะ ขวดใหญ่ได้บ่
ฮะ ถามเขาเฮ้ย
น้ำปลามีแต่ขวดหน่อย ขวดใหญ่นี่บ่
เอาขวดหนึ่งบ่ ถามดูนมมันมีบ่นี่ เป็นแก๊สนี่
นมมีบ่ดีมอนี่เป็นเจ็ด
เป็นแก๊สบ่
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งอ่ะนี่
แก๊สแน่ใด
เดี๋ยวถามดู เอาจะห่อเฮ้ยกาแฟนี่
ไปเข้าไปจัดทางนั้นผู้ใด ปลากระป๋อง
กินกระผายแล้วนะทนายเมล
ขนม
รวมไหลเป็นบินเนาะ
อันนี้จะเป็นนมลูกชายอันนี้แยกไป ครบแล้วบ่นี่
เครื่องนี้พอแล้ววะนี่ หรือยัง
จักพอแล้วบ่ พอแล้วจดเลย
ไปจดมันก็พอแล้วเจ็บเจ็บมาเรื่อยๆเลย
พอแล้วพอแล้วคิดเงินเลยแมน
พอแล้วเนาะ เขียนเป็นบินบอลหรือไหลเลย
ไล่เลยก็ได้นะบ่เอาบินบ่
เอาบินให้แน่
เอาบินเนาะ
บินบินบิน
เกลือนี่กินให้ขามปีไปเลยเนาะ
เพราะว่าคันไหลแล้วถามบินมันสิยากจดใหม่ ตีโม
ขาม
คนละเจ้าบ่ไข่ก็ประมาณขอบอนเดียว
สอบหนึ่งบ่
อืม
<laughs> มาหอดแล้วเมื่อยพี่น้องเว้ย ยกกันออกมา รถเข่ายาก รถเข่ายากมึงดูนี่ จัดหนักจัดเต็ม มีแต่ ยังเหลือเข่าเนาะ เหลือข้าวสารอีกสอบหนึ่ง
ของกินทั้งนั้น
เหลือข้าวสารอีกสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาสิจบคลิปก่อน
ไว้นมนี่บ่เกี่ยวได้
บอกเกี่ยว
เนาะ
นมของลูกชาย
นมลูกชายได้นี่บ่เกี่ยวได้พี่น้องนี่ของพวก
ลูกชายก็ยังกินนม <laughs> ไข่ แตกเลยหน่วยหนึ่งหิวออกมาเนี่ย
เบิ่งว่าครอบครัวไหนจะโชคดี
ได้รับ ของกินของใช้ไปครบ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าอันนี้
เสื้อผ้าเสื้อเสื้อกันหนาวหาสุด แต่เป็นของเด็กน้อยหมดเลย เกิบ
นี่ก็บ่เกี่ยวอีกของเจ้าอันนี้เอาไป
อ้าวของข่อยบ่เกี่ยวแล้วเขาก็บ่ได้ออกมาให้เบิ่ง <laughs> มันอยู่ในถุงยาง
นี่แหละ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น อาหารมา เดี๋ยวมา
ใจดีสองคนเนาะ
เดี๋ยวก่อน อ่าผู้ใหญ่ใจะดีสองคน น้องสายลุงกับ เพียงก็
เจซอนกิน
เจซอนกิน แนนอุดร
จังหวัดร้อยเอ็ด
เอาเอิญเอิญยาก
เนาะ
แมนขอบคุณขอบคุณ
อ่ะโอเคเด้อ สิได้จบคลิปไปสำหรับนี้ขอบคุณขอบคุณ อ่าขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะ
ทั้งสองฐานเนาะ
ทั้งสองคนสองฐานเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ได้ร่วมโมอุปโมทนาเนาะทำบุญนำกันนะครับ
แมน
ช่วยเหลือครอบครัวคนลาวที่เขาทุกข์ยากอะไรเนาะ
ลำบาก
เขาลำบากเขาบ่มีอยู่มีกินก็ให้เขาได้มีอยู่มีกินเนี่ยเพราะแบบ
แล้วก็หาบ่ได้
อ่ะให้เขามีเหือมีแห้งเลยพี่น้องได้สู้ชีวิตต่อไปเนาะ ตามนั่นแหละเพราะว่าหลายเอาเขาในก่อน
อ่ะสบายดี
สบายดี